มันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็น
สวัสดีครับผมโอ้วันนี้ทีมงานไทยวันทัวร์ครับผม
แช่น้ำแช่นั่นบ่
ทีมงานเรารวมตัวกันอีกแล้ววันนี้แต่ไม่ได้มากินเหล้าเห็นอะไรนี่พระป่าสามัคคีครับผมนี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับโอ้ยโอ้ยตาม น้องน็อต น็อตแว่นดำ นี่นั่นนะครับผมนี่บอมดีเจ
บอมสายจวดบอม
โอ้สายจอด ก่อน
สวัสดีครับ
อันนี้เซียนก่อนโอ้นั่นกับป๋าพลนะพลนี่น้องคุยเอ็มมาคุยเอ็มมา
นี่ นี่มงคลครับมงคล
ครับผม เนี่ยโหสุดยอดเลย
โอ้ป้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่ป๋าเพชรโอ้ป๋าเพชรครับผมโอ้ทีมงานเรานั้นเลยเนี่ยรู้จักกันหมดเนาะโอ้มานี่ครับผมนี่พระป่าสามัคคีครับผมโอ้วัดไหนครับวัดไหนครับ วัดไหนครับ วัด
เจ้าไปนี่บ่ครับ
ครับผม
ไปบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ครับผมเนาะโอ้ครับผมครับผม อ๋อเดี๋ยวผมดูหน้าซองแป๊บนึงเนาะอ๋อ ขอโทษทีเด้อ อ๋อครับผม นี่พระป่าจาก จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมอำเภอเมืองบุรีรัมย์ตำบลอีสาน อ๋อโรงเรียนฉงจี้ครับผม อ๋อนี่ครับ นี่น้ำใจจากเพื่อนๆชาวไต้หวันครับผมนี่ป๋าพล ครบทีมเลยนี่ครบทีมเลยนี่ เดี๋ยวเปิดชมไปเลยนะครับผมกำลังเปิดซองอยู่เรื่องนี้ชมการต่อยอดผมสนุกแน่นอนเลยครับผม อ๋อนี่ก็ผู้จัดการแทนครับผมมาแต่เช้าแล้วนะ
ไม่ใช่ครับผู้สนับสนุน
<laughs> ผู้จัดการแทน โอเคครับผม ครับผมตอนนี้ก็นับกันเสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วเนาะ ประมาณถึงไหมถึง200,000ไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับเพราะซองเรานี่นะครับ
อ๋อ
แต่คือน้ำใจพี่น้องเฉยๆครับ
อย่างน้อยได้ครึ่งแสนได้ยังดีครึ่งแสนได้ยังดีนะ
40,000-50,000ได้
อ๋อครึ่งแสนเนาะประมาณครึ่งแสน โอ้นี่ก็464โอ้โหเลขเด็ด
ถึงหวยครับเฉพาะเงินเหรียญนะครับเฉพาะเงินเหรียญ
โอ้เลขเด็ดเลขเด็ด
เฉพาะตังเหรียญ
เลขเด็ดนะเลขเด็ด
40,000โอเค
464
ผมแมน506นี่รวมหมดนะครับเงินรวมยอดได้ 40,564 บาทครับ
โอ้ใคร
แล้วพี่น้อง
น้องใครจะต่อยอดครับผม
จะต่อยอดเท่าไหร่ครับ
ประกาศดังๆเลยประกาศดัง
จะดังเลยนะ
ๆดังๆ
ตอนนี้ยอดรวมได้ 40,564 บาท ใครอยากต่อยอดครับเสียรถเท่าไหร่ครับเสียรถ
เท่าไหร่ก่อนลูกพี่
45,564 บาท
64 บาท
ครับ
เพิ่มอีก เพิ่มอีกกี่บาท
ครับ
อะไรน้องบอมเท่าไหร่น้องบอมต่อเลย
เอา65
65ก่อนว่าเอายอดนี่เต็มก่อนบ่
แม่นเอายอดนี้เต็มก่อน
ยอดเล็ก
เขาเอาเก้าเขาเอาเก้า
อ๋อ
เอาเก้า
อีก4 บาท
เอามา
เดี๋ยว 54 บาท นี่นะครับนี่
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคได้
เอานี่4 บาท
ซื้อประกันมาจนซื้อประกัน
เก้า
เดี๋ยวพูดเลยครับ
เอาให้เต็มก่อน
เอาใส่
เจ้าผู้ชมเนี่ย ตามไปเลยนะ
ยัง ผมน็อตมานี่น็อต
ผมไม่ได้นี่
นี่ต่อยอดนะ
ไปครับ
เสียรถเสียรถจังไร
200ใช่พวก200
เสียรถ200พวก200ครับ
อ๋อนี่ก็วิธีการต่อยอดแบบนี้เนาะโอ้ต่อยอด
เดินออมเลย
เสียตีเสียตี
ไอ้รถบาทรถบาท
ฮะ
รถบาท500
ไอ้
รถนะ
200 200
คนละ200กูตายเลย
200
เรียกเดินหลังได้ ใส่หลังได้ ต่อยอดต่อยอดต่อยอด
ครับต่อแล้วต่ออีกแล้วมาหาขอโทษ
มาพี่ มาพี่ นี่แม่ เอาผู้หญิงก็ได้ถ่ายสดๆไป
เอามาดิ
เดี๋ยวพวกที่บาทไปทำไหมผม เมาแล้ว
นับเงินในนี่ก็ได้นับเงินในถาดก็ได้มันเขียนเยอะคนเยอะ ครับผมนี่ไทยออนทัวร์ครับต่อยอด ทีมงาน
ครับตัวอย่างตัว500ครับพี่ว่าครับต้องเขียนอะไรมันก็ทำมาท่าน
ไปพูดไปพูด
ก็ไปยังบ่ท่าน
951
สวัสดีพี่ไม่มีคนไปหามาตามหาหลวงพี่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ป้าสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับ ต้นยอดบอก
ไอ้โอ้บาคม
ปลาครบ 1,000 บาท
มาแรงครับมาแร งโอ้ เสร็จยังอ่ะ โอนได้เสร็จยัง
เสียงวินเสียงเทียนอยู่ใส่กับบ่เรื่องนินบ้านเฮาซะแล้วพี่น้อง
แสดงว่าพี่
คนของมาเลยเฝ้า ก็เจ้าก็ไปหา ลืม เลี้ยงไก่มาเมื่อกี้เลี้ยงไก่มา เกตรออยู่แล้วก็เอาไก่ลงตัวไก่ตายแล้วก็ บอกคนนี้บ้านนี้เอาของ ตู้เย็น
ตอนนี้นะครับ ยอดรวมเราได้ 47,110 บาทครับ ใครมี9 บาทอยากต่อยไหมครับ
ยอดยังไม่สวยยอดยังไม่สวย
ยอดยังไม่สวยครับ 47,110 บาท ใครอยากต่อยอดเพิ่มครับ หนึ่งสองสาม มา ต่อ9 บาทไหม เดี๋ยวผมต่อ9 บาทครับต่อ9 บาทผมต่อ9 บาทครับ
โอเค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 เป็น 119เนาะ
เอายอดนิ่งครับ ครับผม
119โอเคโอเค
ได้เป็น 47,119 บาทครับ
โอเคโอเคโอเคยอดสวยยอดสวย เขียนตัวใหญ่เลยเขียนตัวใหญ่ข้างล่างเลย
47,119 บาทครับ
โอ้ยอดสวยครับผม
นี่ครับยอดบาทครับ 47,119 บาท
ครับผมโอเค งานนี้สำเร็จลุล่วงครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณขอบคุณขอบคุณน้องๆ
อันนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับผม โอเค
ยอด 47,119 บาท